ทุกคนตะกี้มือไปโดนปุ่มหยุดอัดคลิปอีกแล้วนะคะงั้นตะกี้จะเอาเป็น1/2นะ แล้วอันนี้เป็น2/2นะคะ แบ่งกันไปครึ่งคลิปแล้วกันเนาะ so sorry มากๆเลยนะคะ ถ้าทุกคนแบบรู้สึกโดนตัด <laughs> กระทันหัน โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันใหม่นะคะ แอมคิดว่าน้องกาย อีกายที่พยายามยัดเยียดความผิดให้เราเนี่ยเป็นหนอนนะคะ เพราะว่าตอนแรกอะที่นางโทรหาหัวหน้าเนี่ยนะคะ มันโทรหาพี่เราตอนนั้นพอดี โอเค เรากลับนะคะ กลับ นี่ไง ID ของเครื่องนี้คือ 51888888 ใครขี้แตกคะ หนูขอให้ตรวจสอบเจ้าหน้าที่สืบสวนของ ID หมายเลข 51888 ค่ะ ได้สิ จุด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  จากหลักฐานข้อมูลที่ใช้หมายเลขนี้คือเจ้าหน้าที่คาย เจ้าหน้าที่กาย ใช่แล้ว ID นี้เป็นของฉันเองแหละ แล้วจะทำไมอ่ะอีนี่ มึง ตอแหลหน้าเนียนๆ ตอแหลหน้าเนียนๆ ตอแหลหน้าด้านๆ คุณได้ตราประทับ เอ้ย ตราประจำหน่วยพลูโต มันคือตราประจำหน่วยพลูโต ซึ่งจะมีเฉพาะหน่วยพลูโตเท่านั้น นี่คือบัตรของน้องกายนะคะ กาย กวย <laughs> name กายเวอร์ อายุ 29 sex male position soldier กับนะคะ โอเค สิ่งที่บ่งบอกว่ากายเป็นคนปล่อยพิกัดฐานลับ ID ของกายและ ID ของเครื่องมือสื่อสาร ขนาดของเครื่องมือสื่อสารพอดีกับมือของกาย ท่าทางของกายไม่น่าไว้ใจ ข้อแรกสิคะ กาย นายกล่าวหาว่าฉันคือคนปล่อยสัญญาณบอกพิกัดฐานลับที่นี่สินะ แน่นอนสิ ไม่ใช่เธอแล้วจะเป็นใคร เครื่องมือสื่อสารที่ใช้กันในหน่วยพลูโตจะมีรหัสลับประจำตัวของเจ้าของเครื่องติดไว้ทุกเครื่อง ถูกไหม ก็ใช่น่ะสิ แต่เครื่องที่ใช้ปล่อยสัญญาณน่ะ มันคือเครื่องที่เป็นรหัสของนาย <gasps> ตอแหลไม่ออกแล้วค่ะ เป็นอย่างนั้นจริงเหรอ เจ้างั้นเอง เจ้าเองงั้นเหรอ ที่เป็นเจ้าของเครื่องมือสื่อสารอันนี้ ใช่แล้วล่ะ ท่านเทพสืบสวน รหัส ID ของกายคือ 51888 ซึ่งตรงกับรหัสที่ติดอยู่ข้างบนเครื่องมืออันนี้พอดี แสดงว่านายเป็นคนส่งพิกัดฐานลับไปให้ศัตรูอย่างนั้นเหรอ <gasps> ตกใจหลายรอบมากค่ะ คือเครื่องมือผมถูกขโมยไปก่อนหน้านี้แล้วครับ หรือเธออาจจะใช้วิธีอะไรเพื่อเข้าถึงเครื่องสื่อสารของผมก็ได้ ตอแหลอีกแล้ว ไม่เนียน ไม่เนียน ไม่เนียนนะคะ อีดอก ออก อีเลว เครื่องมือสื่อสารถูกขโมยไปอย่างนั้นเหรอ ฉันคงตัดสินไม่ได้หากไม่มีหลักฐานพิสูจน์ว่าเจ้าหนุ่มนี่เป็นคนทำจริงๆ เจ้าคิดว่าไงอากิรา กาย นายจะบอกว่าคนที่ขโมยเครื่องมือของนายคือคนที่แอบส่งพิกัดฐานลับของเราออกไปงั้นเหรอ ก็ใช่นะสิ ฉันจะบอกพิกัดของพวกพ้องพี่น้องฉันไปเพื่ออะไรกันเล่า หนูว่ามีอะไรแปลกๆอยู่นิดนึง ขอหนูถามอะไรเขาหน่อยได้ไหมคะ สิ่งที่ยืนยันว่าใครเป็นผู้ปล่อยพิกัดฐานลับนี้คือ การใช้งานของเครื่องมือสื่อสาร กาย ขอถามหน่อย ทุกคนในหน่วยนี้ใช้เครื่องมือสื่อสารรุ่นเดียวกันหมดเลยใช่ไหม แน่นอน มันถูกออกแบบมาให้ใช้เฉพาะหน่วยลับสืบสวนพิเศษนี้เท่านั้น อ้าว ในเมื่อหน้าตาเหมือนกัน มันจะไม่มีการหยิบสลับกันไปใช้บ้างเลยเหรอ เป็นไปไม่ได้หรอก เพราะเจ้าหน้าที่มันต้องใช้ลายนิ้วมือของ นี่ไง เพราะเจ้าเครื่องนี้มันต้องใช้ลายนิ้วมือของเจ้าของเครื่องในการปลดล็อก ดังนั้นจึงไม่มีใครสามารถใช้เครื่องมือสื่อสารได้นอกจากเจ้าของ คนนอกอย่างเธอไม่มีทางรู้หรอก <laughs> ปล่อยไก่แล้วค่ะ ทุกคนค่ะน้องกายปล่อยไก่แล้วค่ะ <laughs> นั่นไงล่ะ โอ้โห <laughs> ถ้ามีลายนิ้วมือจะมีคนเอาเครื่องมือสื่อสารของนายไปใช้ได้ยังไงล่ะ ปล่อยไก่ ปล่อยไก่ ว่าไงนะ เป็นความจริงงั้นหรือ สกาย เจ้าเจตนาจะบอกพิกัดของฐานลับนี่ออกไปงั้นเหรอ <gasps> อย่าเพิ่งสรุปอย่างนั้นสิท่านเทพสืบสวน มันอาจจะมีเทคโนโลยีอะไรทุกอย่างที่ทำให้แอบเข้าถึงเครื่องมือสื่อสารของฉันก็ได้นี่ แหม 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 อีกาย อีตอแหล อีตอแหล มันก็มีทางที่เป็นไปได้เหมือนกันนะ เอาล่ะ ฉันคงยังตัดสินไม่ได้ หากไม่มีหลักฐานชัดเจนว่าเจ้าหนุ่ม เอ้ย ทำไมเสียงมันไม่เหมือนกันล่ะเนี่ย หากชัดเจนว่าเจ้าหนุ่มนี่เป็นคนส่งพิกัดออกไปจริงๆ งั้นนายช่วยเล่าเหตุการณ์ที่ทำให้เครื่องมือสื่อสารนี้หายไปให้ฟังหน่อยสิ ฉันว่ามันน่าจะช่วยไขข้อข้องใจในเรื่องนี้ได้ จับพิรุธ ค่ะ อย่างที่รู้กันว่าวันนี้เป็นวันซ้อมภารกิจเตรียมย้อนเวลา ฉันเลยรีบออกมาจากบ้านมาเร็วเป็นพิเศษตั้งแต่5 โมงเย็น แต่ว่าระหว่างทางฉันดันทำกระเป๋าเก็บของหล่นหายไป พอมาถึงที่นี่ตอน6 โมงเย็นก็พบว่าเครื่องมือสื่อสารของฉันหายไปแล้ว เครื่องมือสื่อสารหายไปช่วงเวลาตั้งแต่5 โมงเย็นถึง ตั้งแต่5ถึง6 โมงเย็นอย่างนั้นหรอ งั้นก็สอดคล้องกับช่วงเวลาที่มีการใช้เครื่องมือสื่อสารของกาย ส่งพิกัดจากที่นี่ไป งั้นก็แสดงว่ามีคนแอบเอาเครื่องมือสื่อสารของกายไปใช้จริงๆ เป็นอย่างนั้นจริงๆหรอ ไม่ เพราะว่าอีกายมันโทรมาหาอาคิราตั้งแต่ตอน6 โมงครึ่งครึ่งอะ6 โมง 30กว่าๆรู้สึกเหมือนมีอะไรขัดแย้งกันสักอย่าง งั้นเธอลองหาดูนะ ว่าในประโยคไหนที่กายพูดผิดปกติ ให้กดปุ่มยื่นหลักฐานด้านขวามือในที่ตอนนั้น เลือกหลักฐานที่ต้องการและกดแสดงหลักฐานเลย อย่าลืมนะ โอ้ยกูลืมอ่านชื่อว่าเป็นอาคิราพูดเสียงแต๋วใช่ อย่าลืมนะว่ากายพูดมาหลายประโยค เธอต้องยื่นหลักฐานให้ตรงกับประโยคที่ผิดปกติเท่านั้น ขอลองตั้งใจฟังดูอีกสักรอบก็แล้วกัน อืม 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 นี่ เลือกหลักฐานก็คือตัวนี้นะคะ เครื่องมือสื่อสารนะคะ detail นะคะ มันส่งออกไปเมื่อ ตอนนี้นะคะ มันจะตรงกับที่เราคิดไหมอะ ตรงสิคะ ใช้เป็นหลักฐานเลยค่ะ เดี๋ยวก่อนค่ะ นายบอกว่าเครื่องมือสื่อสารของนายหายตอน5 โมงถึง6 โมงเย็นอย่างนั้นหรอ ใช่แล้วล่ะ กว่าฉันจะรู้ตัวก็ตอนที่เข้ามาเตรียมการในห้องนี้ตอน6 โมงเย็นพอดี กายทำเครื่องมือสื่อสารหายตอน6 โมงเย็น ซึ่งเป็นไปไม่ได้ว่าเขาจะคนส่งพิกัดของที่นี่ไปหรอกนะ ไม่หรอกค่ะ ก็เพราะมันตอแหล กายเป็นคนเดียวที่ส่งพิกัดเครื่องมือสื่อสารนี้ดันได้ อะไรจะตกอะไรอะไร triple triple ตกใจ นี่เธอหมายความว่าไง สัญญาณส่งพิกัดมันเริ่มดังตอน 18:22 แต่ฉันโดนขโมยเครื่องสื่อสารไปตั้งแต่เวลา 18:00 ฉันเป็นคนส่งสัญญาณไปได้ยังไง ไม่ยากเลยก็เพราะว่าหลังจากเวลานั้น ชริง เครื่องมือสื่อสารยังอยู่กับนายตลอดเวลายังไงล่ะ โอ๊ยเสียงดังไว้ว่าเนี่ยเดี๋ยวแม่เดินมาด่าอะไรเงี้ยมึง นี่มันกี่โมงกี่ยาม ทำไมเธอถึงพูดแบบนั้นล่ะ ลองดูในบันทึกการใช้งานสิคะ ก็ปกติดีนี่ เท่าที่เห็น ในการบันทึกการโทรก็มีแต่กายเท่านั้นที่โทรหาพี่ เดี๋ยวนะ รู้แล้วใช่ไหมคะ กายโทรหาพี่อาคิราเมื่อเวลา 18:32 แต่สัญญาณส่งพิกัดมันเริ่มดังตอน 18:22 นั่นหมายความว่ากายตอแหลค่ะนั่นหมายความว่าตลอดเวลาที่เครื่องส่งพิกัดเครื่องมือสื่อสารยังอยู่กับกายตลอดเวลายังไงล่ะ เอาล่ะได้ข้อสรุปที่ชัดเจนแล้วนะ ฉันขอตัดสินว่าอมิตาถูกกล่าวหาเป็น spy นั้นไม่เป็นความจริง ส่วนกาย ฉันขอตัดสินว่านาย มีความผิด โทษฐานที่ส่งพิกัดฐานลับไปให้ศัตรูและยังสร้างเรื่องโกหกอีกด้วย จึงต้องลดค่าความน่าเชื่อถือทั้งหมด ในเมื่อเจ้าตัดสินใจที่จะเลือกเส้นทางแห่งการทุจริตแล้ว นี่คือผลที่เจ้าจะต้องได้รับ Reputation Smash อัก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 คืออะไรโดนทุบเหรอ เชโยเห็นมาแล้ว เห็นไหมว่าหนูไม่ได้ทำจริงๆ แต่กายทำไมนายถึงทำแบบนี้ เสียแล้วที่พี่อาคิราหลงไว้ใจ กาย ฉันผิดหวังในตัวนายจริงๆ สืบสวนสำเร็จ ความน่าเชื่อถือเพิ่มขึ้น RP เพิ่มขึ้น 10 นะคะ เป็น 45 ป่ะ ทุกคน แอมขอ อ้าว จะปรับเสียงเพลงซะหน่อย ทุกคน ปรับไม่ทันแล้วค่ะ ขอปรับเสียงเพลงหน่อย คือเสียงเพลงน่าจะดังมากๆนะคะ ฉันไม่คิดเลยว่าน่าจะกล้าหักหลังพวกเรา ถึงมารู้ตัวตอนนี้ก็สายไปแล้วซะแล้วล่ะอาคิลา เอ้ยกูจำ ถ้านายยอมอยู่เฉยๆ จะไม่มีใครเจ็บตัวหรอก เพราะตอนนี้ทหารของท่านผู้นำรู้พิกัดของห้องนี้เรียบร้อยและได้เข้ามาปิดล้อมที่นี่ไว้หมดแล้ว ว่าไงนะ กาย ทำไมนายถึงทำแบบนี้ ฉันไว้ใจนายมาตลอด อึก อึก อึกแบบเหมือนคนจะอ้วกอะอึกขอโทษด้วยนะครับหัวหน้า พวกมันจับครอบครัวเป็นตัวประกัน แถมภารกิจที่จะไปหยุดไลล่าจะสำเร็จจะไลอาไลล่าพุทธสาวเลย ไลอาจะสำเร็จหรือเปล่าก็ไม่รู้ จะให้ผมทำยังไง กาย นายกลับใจยังทันนะ กายทำไมนายถึงเข้าไปเข้าข้างพวกไลอากันล่ะ นายลืมไปแล้วเหรอ ว่านายเข้าหน่วยพลูโตเพราะกำลังต่อสู้กับอะไร แต่ว่าครอบครัวของฉันถูกจับตัวไปเป็นประกัน ฉันควรจะทำยังไงดี ถึงไลอาปล่อยครอบครัวของนายไป แต่ไลอาก็ยังปกครองด้วยอำนาจมืดแบบนี้ มันก็ไม่ได้อะไรมีดีอาย มันก็ไม่ได้มีอะไรดีขึ้นหรอกนะ กาย พอแค่นั้นแหละ หมดเวลา ไอ้ทำเสียง พอแค่นั้นแหละ ทำอย่างนี้ดีกว่า มันจะได้ดูแบบผู้นำเสียงแบบเล็กๆอะไรอย่างนี้ พอแค่นั้นแหละ หมดเวลาของพวกแกแล้ว จบซะเถอะ พวกกบฏ ปัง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  พี่อาคิระ พี่ขาโอ้ย โอ้โห โอ้โห โดนยิง อมิตาช่วยด้วย พี่ถูกยิง เห็นแล้วค่ะพี่ค่ะ เห็นแล้วค่ะ พี่อาคิระ พี่ทำใจดีๆไว้นะ ไม่มีเวลาแล้ว อมิตาตามพี่มา เร็วเข้า เอ้ย นายยิงทำไม นี่มันไม่ใช่ที่ตกลงกันไว้ นี่เป็นสิ่งที่หัวหน้าสั่งลงมา หลบไป จุดๆๆเลยค่ะ จุดๆ ถึงพูดไม่ออกเลยสิมึง นี่มันคืออะไรคะเนี่ย นี่คือเครื่องทำเวลาที่หน่วยพลูโตของเรากู้ขึ้นมาได้ เพื่อเตรียมที่จะทำภารกิจย้อนเวลาไปหยุดไลอา แต่ว่าตอนนี้ไลอาล่วงรู้ถึงแผนการเราแล้ว เราต้องย้อนเวลาก่อนที่พวกมันจะมา แต่ว่าพี่คงทำเรื่องนี้ไม่ไหวแล้ว มันก็เลยจะเอาขี้ให้กูทำใช่ไหมครับพี่ เธอต้องเข้าไปในภารกิจนี้แทน อมิตา เอานี่ไป แทน คุณได้รับกำไรเรียกเทพสุดสวน กำไรที่ได้รับมาจากอาคิลาสามารถใช้เลขเทพสืบสวนได้ เธอจงใช้เครื่องข้ามเวลาย้อนกลับไปในอดีตก่อนหน้านี้ 20 ปี เพื่อเข้าไปขัดขวางการขึ้นครองอำนาจของไลอาให้ได้ พี่ได้ตั้งเครื่องข้ามเวลาไว้ที่ปี 2020 แล้ว ไม่ต้องกลัวนะ ที่ปี 2020 โบจังเขาจะรออยู่ที่นั่น เธอต้องหาให้ได้ว่าผู้นำที่จะเข้ามาโกงเลือกตั้งในวันนั้นคือใคร เรื่องที่เหลือทีมของพี่จะจัดการต่อเอง แต่หนูทำไม่ได้ พี่เชื่อมั่นว่าถ้าเป็นเธอต้องทำได้อมิตา โอ๊ย แฮ่โปโป้มาแล้วครับ พี่อาคิลา พี่อย่าเป็นอะไรไปนะ ไม่ต้องห่วงพี่อมิตา เธอจงรีบไปทำหน้าที่แทนพี่เถอะ รีบไปซะอมิตา เธอเป็นคนเดียวที่พี่ไว้ใจ ตกลงฉันจะไม่ทำให้พี่ผิดหวัง หนูเข้าใจแล้ว แต่หนูจะทำได้จริงๆหรอ ตอนนี้ก็เหลือแค่เธอเท่านั้นที่พี่ไว้ใจ ตกลง ฉันจะย้อนเวลากลับไปแก้ไขเรื่องเลวร้ายทั้งหมดนี้เอง ขอบใจมากอมิตา พี่เชื่อว่าน้องต้องทำได้แน่ ต้องไปอยู่แล้วแหละค่ะ เพราะว่าถ้าเรามามัวแต่รั้งมันจะเสียเวลานะคะ เดี๋ยวอีพวกนั้นมันจะตามมา แล้วก็จะกลายเป็นคนแบบ งี่เง่าอ่ะ ถ่วงเวลา เราต้องเข้าใจอะไรง่ายๆนะคะ หน้าตาเหมือนหน้ากากอะไรสักอย่าง ภาพเขาตัดเร็วไปเนาะ น่าจะแบบทิ้งช่วงให้แบบมันยิงปุ๊บมันรอให้มันแบบภาพมันกระจายก่อนแล้วค่อยตัดอ่ะ อันนี้แบบยิงปุ๊บตัดปั๊บมันเร็วไปอ่ะ เหมือนเรากดสคริปต์อะไรเงี้ย คุณสามารถปรับความเร็วการอ่านได้ที่ปุ่มตั้งค่า รู้แล้วค่ะ ก็จะปรับมันก็ไม่ยอมปรับให้เนี่ย เข้าใจแล้ว ลืมปรับเสียงเลย เดี๋ยวปรับเสียงก่อน โอเคค่ะทุกคน คือแอมก็จะ stop ไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปแค่นี้แหละนะคะ สำหรับ part 1นะคะ สำหรับตอนที่1 1/2 กับ 2/2 ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเล่น EP ต่อไปกัน เดี๋ยวนี้แหละ แต่ว่าเอาไว้ลงคราวหน้านะคะ นั่นแหละนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจคุณแม่พี่ EQ นะคะ <laughs> โอเค แอมไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย จุ๊บๆ